สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่14กรกฎาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปดูคล็อปนะครับเปิดเผยถึงแนวคิดการใช้นูนเญซ refresh ทีมนะครับหลังจากนี้จะใช้ยังไงมาฟังคล็อปพูดให้ฟังกันรวมไปถึงเริ่มซ้อมที่สิงคโปร์แล้วนะครับลิเวอร์พูลแล้วก็เบลลิงแฮมนะครับอัปเดตนิดนึงมีอะไรคืบหน้าบ้างติดตามได้นะครับวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับหนังสือ Pain of Glory นะครับของเพจวิเคราะห์บอลจริงจังเล่มนี้นะครับเปิด pre-order อีก3วันเท่านั้นนะครับ เล่มนี้ครับรวบรวม เรื่องราวเกี่ยวกับซีซั่นที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งความเจ็บปวดและความสำเร็จนะครับนับตั้งแต่ในศึกแดงเดือดที่เราชนะ 5-0 เลยนะครับแล้วก็เขียนแบบละเอียดยิบทุกเหตุการณ์ทุกโมเมนต์การมาของหลุยส์ ดิอาซและรวมไปถึงดาร์วินนูนเญซด้วยนะครับที่ย้ายมาเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างเขียนโดยพี่วิสรุตแห่งเพจวิเคราะห์บอลจริงจังใครสนใจแอดไลน์ไปเลยครับ @glorybook นะครับเปิดขายถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นแล้วก็ปิดแล้วไม่มีขายอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะ มากันที่อีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีนะครับนั่นคือ Singha World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายนะครับก็สามารถไปกดติดตามได้แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมร่วมกับทางช่อง KodAct ตอนช่วงใกล้เปิดซีซั่นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับ ก็ขอเริ่มด้วย ภาพบรรยากาศนิดหน่อยแล้วกันนะก็คือนักเตะลิเวอร์พูลเราเนี่ยเดินทางถึงประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ออกเดินทางจากเมืองไทยเนี่ยเที่ยวบินก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถึงนู่นก็เย็นๆนะครับ โดย หลังจากลิเวอร์พูลเดินทางถึงสนามบินแล้วก็เดินทางเข้าที่พักเนี่ยโอ้โหจริงๆมีเป็นคลิปด้วยนะแต่ผมเปิดไม่ได้มันเหมือนจะเป็น ของทางเมืองนอกผมก็ไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเลยไม่ขอไม่เปิดแล้วกันโอ้โหแฟนบอลที่นู่นก็คลั่งไม่ต่างจากที่ไทยเลยฮะเรียกได้ว่า แถบเอเชียเนี่ย คนเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะฮะ แล้วก็แต่ทีนี้เนี่ยผมเอาสีสันตรงนี้มาให้ดูแล้วกันเหล่าบรรดานักเตะลิเวอร์พูลฮะตอนที่ น่าจะขึ้นไปบนที่พักเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวลงมากันครับก็แต่งตัวกันแบบ ชิลๆฮะแต่ ที่แบบคนจับจ้องที่สุดเลยคือคอตตาซิมิการ์ครับกับทางเตียโก้คันทาร่าให้สังเกตที่มือให้ดีฮะ เกี่ยวแขนครับเขาแซวกันว่านี่คือคู่รักใหม่นะฮะ นี่คือคู่รักใหม่นะฮะ ส่วนโมฮะโมนี่เดินกับทาง เกอิต้านี่กูซีแอฟริกาครับ นี่นัทฟิลิปใช่ไหม พอนักเตะเราใส่เสื้อที่แบบ เป็นเสื้อยืดเสื้อธรรมดาเนี่ยเราก็จะจับจ้องไม่ถูกนะว่าเฮ้ยแบบมันไม่ค่อยชินไงเราจะเห็นส่วนใหญ่นักเตะใส่เสื้อบอลไงนี่ดูใส่เสื้อยืดเดินกันอย่างเท่ฮะเสื้อ oversize นะอันนี้แก๊ง อเมริกาใต้ฮะฟีมิโน ดิอาซ แล้วก็นูนเยสนะข้างหลังนี่ก็มีพวกฟันไดอาริซงเทรนอาโนนี่ แล้วก็อันนี้ที่ภาพเห็นนะเฮนโดด้วย ครับคลิปมีประมาณนี้ฮะ <laughs> คือ จุดสำคัญคือนั้นอย่างที่บอกนะฮะว่า เตียโก้กับซีบิกานี่ควงมือกันเลยฮะ ภาพการซ้อมสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็เต็มไปด้วยบรรยากาศสีสันยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ก็คือผมว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนก็รู้ว่าเกมอุ่นเครื่องวันนั้นน่ะไม่เอาอะไรมาเป็นจุดฝังใจแน่นอนมันก็แค่การแบบพยายามเรียกฟิต มันแค่เกมอุ่นเครื่องมันไม่ใช่ เกมแข่งขันจริงๆนะก็เดี๋ยวพวกเขาก็พยายามเรียกความฟิตแล้วก็คงจะพยายามทำให้ดีขึ้นในเกมถัดๆไปยังมีอุ่นเครื่องอีกหลายเกมครับทำให้เราได้ทดลองได้อะไรต่างๆนานามากมายนะฮะ แต่พอมันมาเป็นภาพนิ่งอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าใครซ้อมได้ระดับไหนอะไรยังไงไม่เหมือนวันที่ผมได้เข้าไปสู่สนามแล้วได้ไปดูจริงๆนะ แต่ว่าดูตรงนี้ถ้าอัปเดตจากภาพนี้เป็นข่าวดีจริงๆ ที่เราได้เห็น ดิโอโกโชต้าซ้อมกับลูกบอลแบบเต็มๆได้บ้างแล้วเนี่ย เพราะว่าไอ้วันที่มาไทยเนี่ยความฟิตก็ยังไม่เต็มเขาเพิ่งหายเจ็บ hamstring มาไม่นานเขายังได้แค่วิ่งซะส่วนใหญ่แต่นี้เริ่มซ้อมได้เข้มข้นขึ้นก็มีโอกาสได้เห็นโชต้าสักนิดนึงแน่ๆวันศุกร์นี้ดูทรงแล้วนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นจำนวนนาทีเยอะแต่อาจจะได้เห็นสักนิดนึงก่อนลงเรียกความฟิตทีละนิดนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ ทีนี้ครับมาดูกันที่ อันนี้เป็นสีสันอีกอันแล้วกันนะครับเกี่ยวกับตอนซ้อมก็เพื่อนๆก็เล่นเดาะบอลจังหวะเดียวกันจึ๊ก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 แล้วมีจังหวะสุดท้ายครับ เอเลียดครับดูนี่ฮะ เดาะจึ๊ก แล้วก็ลอดขาเห็นไหมฮะลอดขามาติบเอามือจับกระบาลครับ ใครลอดวางขาฉัน <laughs> มันฮาตรง reaction มาติบแล้วก็หันมามองเอเลียดว่าเล่นอะไรเนี่ยฉันคือ ข้ายืนอยู่เฉยๆนะเว้ยแบบยืนอยู่เฉยๆอะแล้วเอเลียดมันก็แทงบอลลอดขาเฉยเลยนะฮะ อันนี้เป็นสีสันนะครับความสนิทสนมกันในทีมของเรา อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรายงานให้ฟังกันสั้นๆนะคือลิเวอร์พูลจ้างทีมงานเพิ่มเติมแล้วนะครับ โดยโอ้โหชื่ออ่านยากพอสมควรผมขออ่านตรงตัวแล้วกันนะไม่แต่เขาเป็นคนเบลเยียมนะ <coughs> คนเนี้ยฟริกเยส วันเดน อูวิลีแต่ผมมั่นใจว่าไม่ได้อ่านตรงตัวแน่นอน เบลเยียมเนี่ยมันต้องมีอ่านเป็นเพียแบบไม่ได้ตรงตัวแน่ๆเอาเป็นว่าเป็น เขาเป็น หมอแหละเป็นแพทย์แหละเป็นทีม staff ทีมแพทย์คนใหม่ที่เอาเข้ามาเป็น New Head เกี่ยวกับแผนกกระดูก เป็นแผนกกระดูกคนใหม่ที่เข้ามาเป็นหัวหน้านะครับก็เรียกได้ว่าเอามาเฉพาะทางเอามาช่วยป้องกันนักเตะอาการบาดเจ็บนักเตะแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอะไรแบบนี้เรียกได้ว่า <coughs> ลิเวอร์พูลเนี่ย ชอบจ้าง ทีมงานเฉพาะทางเข้ามาดูแลในแต่ละแผนกเพื่อช่วยกันนะครับก็เป็นข่าวดีๆนะฮะซึ่งผม search รูปใน Google ก็เจอหน้าตาประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ให้พูดชื่ออีกทีนึงยังจำไม่ได้เลยฮะ ส่วน มาดูกันที่ดาร์วินนูนเญซกันบ้างนะครับเป็นเรื่องที่ผมพาดหัวไว้ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ แนวทางการใช้งานดาร์วินนูนเญซและการพัฒนาทีมการ refresh ทีมในซัมเมอร์นี้โดยสัมภาษณ์โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับอันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น สัมภาษณ์ที่คล็อปสัมภาษณ์ตอนที่ไปถึงที่สิงคโปร์เป็นสัมภาษณ์อีกชุดหนึ่งนะครับ เขาพูดว่าเราเนี่ยยังสามารถเล่นได้ดีกว่านี้อีกเรายังสามารถหาส่วนผสมที่ดีที่ลงตัวกว่าเดิมทั้งความมั่นใจความนิ่งความกระปรี้กระเป๋า ที่จะทำให้ได้ดีกว่านี้คุณอาจจะนึกถึงปีที่ผ่านมาคุณอาจจะมานั่งชี้ว่าเฮ้ยเรามีเกมที่พลาดนะเวสต์แฮมเลสเตอร์สเปอร์ แต่ผมอ่ะไม่ได้มานั่งคิดถึงเกมที่เราพลาดอะไรไปแต่ผมพยายามพัฒนามากกว่าทำยังไงให้ เราสามารถเล่นด้วยแนวทางที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าคล็อปต้องการแบบนั้นมากกว่าคล็อปบอกแบบนี้ ทีนี้คล็อปพูดถึงนูนเญซครับค่อนข้างยาวพอสมควรคล็อปบอกว่านูนเญซเนี่ยอยู่เป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่เราสนใจมาสักพักใหญ่ๆแล้ว เรามี2โค้ชที่ดูบอลโปรตุเกสตลอดนั่นก็คือเป๊ปไรเดอร์แล้วก็วิกเตอร์มาตอส2คนนี้ดูเบนฟิก้าบ่อยแทบจะเกือบทุกเกม ทั้งๆที่พวกเขาจะเป็นแม้ว่าพวกเขาจะเป็นแฟนปอร์โต้ก็ตามนะแต่เขาดูลีกโปรตุเกสบ่อยดังนั้นชัดเจนว่า เราเชื่อว่านูนเญซเป็นนักเตะที่ดีแน่แต่เราจะไม่ตัดสินในการดึงใครคนหนึ่งเข้ามาเพียงแค่ว่าอยากจะดึงเฉยๆอ่ะ เราต้องดูด้วยว่าเราขาดอะไร เราจะเติมเต็มอะไรแล้วซึ่งนูนเญซตอบโจทย์นะครับ อีกหนึ่งสิ่งคือเวลาเราอยากได้ใครเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราอยากให้คนนั้นเนี่ยใจต้องมาลิเวอร์พูลด้วย ผมไม่ชอบเลยการที่ต้องไปเซ็นที่ต้องไปนั่งคุยกับนักเตะสักคนหนึ่งที่ เพิ่งไปคุยกับอีกทีมนึงมาแล้วก็มาคุยกับเราต่อแล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยกับอีกทีมนึงต่อที่แบบคุยกันหลายทีมอะคือใจไม่ได้มอบให้กับเราเต็มที่อย่างเงี้ย เขาบอกไม่ค่อยชอบนักเตะที่เป็นแบบนั้นเท่าไหร่แต่สำหรับดาร์วินนูนเญซเนี่ยนี่คือคนที่เราคาดหวังว่า เขาจะเป็นตัวเลือกแรกของเรา และเราก็อยากให้เราเนี่ยเป็นตัวเลือกแรกของเขาด้วยเช่นกันแล้วมันก็เป็นแบบนั้นสุดยอดมากๆทำให้เรา พอได้เขามาเนี่ยเขาอยากมากับเราจริงๆไงเราก็เลยเริ่มต้นสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ ดาร์วินเนี่ยก็เหมือนกับหลุยส์ดิอาซนะครับ เขาบอกว่าเหมือนในช่วงที่แรกๆมาเนี่ยเราไม่จำเป็นไปต้องไปเปลี่ยนแนวทางอะไรเขาหมดขนาดนั้น <coughs> ช่วง2สัปดาห์แรกเนี่ย 2-3 สัปดาห์แรกเราควรให้เขาเล่นในแบบที่เป็นตัวเองค่อยๆใส่ข้อมูลลงไปแบบจะไปแบบเปลี่ยนให้เขาเล่นอีกหน้ามือไปหลังมือเลยไม่ได้ต้องให้เขาแสดงตัวตนของเขาออกมา เพราะว่าอยู่ดีเราจะไปยัดข้อมูลว่าเฮ้ยเองต้องเล่นเหมือนฟิมิโน่นะเองเล่นแบบฟิมิโน่ได้ไหมเนี่ย มันไม่ใช่มันต่างกันเขาบอกว่าการเล่นแบบ false nine กับการเล่นแบบเบอร์9แท้ๆมีความต่างกันเราต้องพยายามปรับทีมโดยการรวมถึงอาจจะต้องใช้ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับทีมปรับวิธีการเล่นอะไรเนี่ยพอได้นักเตะใหม่มาเนี่ย อาจจะ ลากยาวไปจนถึงนัดที่1ที่2ที่3ที่4ในซีซั่นที่จะถึงนี้เลยก็ได้แต่ผมไม่ได้สนใจ เราแค่ ขอแค่ดูว่าเฝ้ารอดูการซ้อมในแต่ละวันแต่ละวันเราเห็นการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน คล็อปบอกว่าผมชอบมากที่เราตอนนี้ ในทีมเราเนี่ยมีโอ้โหทางเลือกในทีมค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะแนวรุกนะครับ เขาบอกเรา ย้อนกลับไปเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนหน้านี้ เราก็จะมีตัวจริงอยู่แค่ มาเน่ ซาร่าฟิมิโน่3คนออกสตาร์ทตลอดเวลาแต่ตอนนี้ พอเรามีตัวเลือกในแนวรุกมากขึ้นมันทำให้เรากลายเป็นทีมที่คู่แข่งวิเคราะห์ได้ยากขึ้น เพราะว่า เราสามารถจับคนนู้นคนนี้ลงเล่นก็ได้แต่ละคนลงเล่นก็มีสไตล์ที่ต่างกันมีคุณภาพที่ต่างกันออกไปถนัดคนละแบบ ดาร์วินนูนเญซอย่างเงี้ยเล่นเป็นปีกแต่ก็เล่นเบอร์9ได้เป็นขออภัยเป็นกองหน้า นะคำว่าหมายเลข9ก็คือกองหน้าเป็นหมายเลข9หรือว่ากองหน้าที่สามารถเล่นปีกได้ แล้วถ้าคุณเทียบกับมาเน่ก่อนหน้านี้ที่อยู่กับเรามาเน่เป็นปีกที่สามารถเล่นกองหน้าได้มันสลับกัน กองหน้าที่เล่นปีกกับปีกที่เล่นกองหน้าได้มันต่างกันเข้าใจไหม แล้วก็หลุยส์ดิอาซกับฟาบิโอคาร์บโย ก็สามารถเล่นปีกได้เล่นปีกซ้ายได้คาร์บโยก็เล่นได้เหมือนกับที่โชต้าก็กลับมาแล้วหายเจ็บกลับมาก็เล่นได้หลายตำแหน่งโมซาร่าก็ยังอยู่แล้วก็ยังมีฮาวิเอเลียตอีก ที่ก็สามารถเล่นในแนวรุกได้ ผมไม่รู้ว่าผมลืมพูดชื่อใครอีกหรือไม่นะซึ่งคล็อปลืมพูดชื่อว่าฟิมิโน่ ยังไงนะแต่ว่าไอ้คำว่า false nine ผมว่าคล็อปก็น่าจะสื่อถึงฟิมิโน่แล้วล่ะอาจจะไม่ลืมพูดก็ได้นะครับ เขาบอกว่าเราไม่ใช่แค่เสียมาเน่เท่านั้น เราเสียโอริกี้เสียทาคิด้วยดังนั้นต้องยอมรับว่า2คนนี้ต้องให้เครดิตพวกเขาทำให้เราได้แชมป์เมื่อปีก่อนด้วย <coughs> เมื่อพวกเขาทั้งหมดจากไปเราก็จำเป็นต้อง refresh ทีมฟื้นฟู ความพยายามการแนวทางการเล่นของทีมเราใช่ไหม ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นที่เรามีแต่ละคนมีคุณภาพที่ต่างกันออกไปผมมีไอเดียการเล่นอยู่ในหัวแล้วล่ะแต่ผมไม่อยากที่จะพูดตอนนี้ผมอยากเปิดกว้างให้เด็กๆแสดงความสามารถแสดงสิ่งที่อยากจะ แบบโชว์ของออกมาให้เห็น แล้วก็เรามีรูปแบบการเล่นหลักๆอยู่แล้วอันนึงแต่ตอนนี้เราก็มีตัวเลือกที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในสนามได้มันสมเหตุสมผลมากสำหรับเรา นะครับนะก็เนี่ยนะครับคล็อปก็พยายามสื่อว่าดาร์วินนูนเญซเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งในการ refresh ทีมดาร์วินเป็นกองหน้าที่ดีเราไม่ได้ซื้อเข้ามาเพราะว่าเป็นแข้งราคาหรูหราเราไม่ได้ซื้อเหตุผลนั้นเราซื้อมาเพราะว่าเขาเหมาะกับเราจริงๆทั้งคุณภาพแล้วก็นิสัย character ต่างๆนานาเข้ากับแนวทางของเราได้เขาจะได้ปรับตัวเข้ากับเราไปเรื่อยๆและจะใช้ประโยชน์จากการ เล่นเกม pressing เนี่ยถ้าเราตัดบอลจากแดนบนได้มันง่าย กว่าการที่ให้แนวรุกต้องลงมาไล่บอลข้างล่างตลอดเวลาเราจะพยายามไล่บอลด้านบนก็คือแนวทางการ pressing ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ในบทความตัวนี้ของเจมส์เพียร์สเนี่ยไม่ได้มีแค่บทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้น มีบทสัมภาษณ์ของฮาวิเอเลียตที่ใส่เสริมมาด้วยที่เอเลียตพูดถึงดาร์วินนูนเญซนะครับเขาบอกว่าเอเลียตบอกว่าการเคลื่อนที่ร่างกายแล้วก็การทำงานหนัก speed ของ ดาร์วินนูนเยสเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการเราดีใจมากที่ได้เขามาร่วมทีม เขาคือครอบครัวเดียวกับเราแล้วเราจะดูแลเขา เรามีแข้งที่พูดภาษาสเปนได้หลายคนพูดภาษาโปรตุเกสก็ได้หลายคนสามารถสื่อสารกับเขาได้ช่วยเหลือเขาได้สภาพแวดล้อมที่ดีในทีมจะช่วยให้เขาปรับตัวได้ดี นี่คือ สกู๊ปพิเศษแล้วก็บทสัมภาษณ์ที่เจมส์เพียร์สสรุปมาให้เกี่ยวกับดาร์วินนูนเยสนะครับให้เวลานะครับคล็อปเชื่อมั่นมากๆเราก็คงต้องเชื่อมั่นคล็อปด้วยเช่นกันนะฮะ อีกคนหนึ่งที่ก็เหมือนการันตีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือโจเอลมาติปก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเหมือนกันว่าตอนเกมที่เจอกันที่แอนฟิลด์เนี่ย นิวนะที่เจอกันนะวันนั้นมาติปได้ลงเล่นมาติปบอกว่าโอ้โหนูนเยสทำให้ผมนี่ ปั่นปั่นหัวปั่นเลยเหมือนกันนะ แบบ made my life hard เลยอะ in the Champions League อะนะแล้วก็ดีใจมากตอนนี้นูนเยสมาอยู่ในทีมเดียวกับผมแล้ว มาติปก็ชื่นชมนะครับว่า อันนี้เป็นนักเตะที่ดีนะครับ ยังมีเรื่องอื่นๆมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณสปอนเซอร์ ใจดีอีกสักรอบนึงก่อนนะครับสำหรับ Suzuki Swift GL Plus นะครับคันนี้ตกแต่งสปอร์ตรอบคันนะครับต่างจาก Swift ตัวปกติคือเป็นตัวแต่งแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับเป็นของ GL Plus เป็นเอกลักษณ์สะท้อนในสโลแกนของ Limitless Edition นะครับไร้ขีดจำกัดจริงๆกับคันนี้นะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ไปสั่งซื้อไปทดลองขับกันได้เลยนะครับรวมไปถึง ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับหนังสือ Pain of Glory ของพี่วิสรุตนะครับของเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะ ก็รวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่ผ่านมาทั้งหมดความเจ็บปวดความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบละเอียด ในสำเนียง การเขียนของพี่วิสรุตนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับมีพูดเรื่องนูนเยสด้วยแกก็วิเคราะห์ให้ฟังแบบจัดเต็ม add ไลน์ไปที่ add ไลน์มีตัว at ด้วยนะ Glory Book ขายถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นถ้าปิด pre-order แล้วก็ไม่มีขายอีกต่อไปนะฮะเขา เป็นแบบ limited จริงๆนะครับสำหรับหนังสืออันนี้ใครที่เป็นคอของเพจวิเคราะห์บอลจริงจังก็ไปจัดได้เลยนะครับรวมไปถึงเจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองด้วยสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจ add ไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ มาดูกันที่จูดเบลลิงแฮมนะฮะวันนี้มีบทสัมภาษณ์ รายงานนะครับจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังครับเขาบอกว่า นับตั้งแต่ที่ลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวชูอาเมนี่ ลิเวอร์พูลก็พยายามพูดคุยกันในทีมงานทันทีว่าเฮ้ย อยากได้เบลลิงแฮม นะแต่ยังไม่ได้ติดต่อเจรจากับทางฝั่งดอร์ทมุนด์อย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะทางฝั่งดอร์ทมุนด์ บอกชัดเจนว่าไม่ขายจูดในซัมเมอร์นี้ทำให้ลิเวอร์พูลก็ยังแบบไม่ได้ยื่นหรืออะไรเข้าไปนะเขาบอกเนี่ย no bid no discussion no negotiation นะครับ ซึ่ง ยังเข้าไปไม่ได้เพราะเบลลิงแฮมเองก็จะไม่ได้ย้ายในซัมเมอร์นี้ไงแต่ในซัมเมอร์หน้า โรมาโน่บอกว่าเชื่อเลยว่า ชื่อของเบลลิงแฮมเนี่ยจะอยู่ในพอดแคสต์ของเขาอ่ะคือโรมาโน่เขามีรายการ Here We Go Podcast ที่เขาจัดอัปเดตตลาดซื้อขายในทุกๆสัปดาห์ใช่ไหม โรมาโน่เชื่อว่าในปีหน้าซัมเมอร์หน้าเบลลิงแฮมจะอยู่ในพอดแคสต์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์คือแบบ มีหลายทีมร่วมล่าแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลที่จริงจังมากๆนะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็ได้ตำแหน่ง ได้เป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสภาเมืองกำลังพิจารณาอยู่แต่ตอนนี้เป็นการประกาศออกมาแล้วว่าสภาเมืองอนุมัติให้คล็อป เป็น Freedom of Liverpool นะครับหรือนั่นแหละเอาง่ายๆประมาณ พลเมืองกิตติมศักดิ์นะครับของเมืองเลยร่วมกับพวกเซอร์เคนนี่ดาวกิชแล้วก็สตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับหลังจากสร้างชื่อเสียงความสำเร็จให้กับเมืองลิเวอร์พูลอย่างมากมายนะครับก็ยินดีกับเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ นะคือต่อให้วันหนึ่งแกไม่อยู่แล้วแต่บ้านหลังนี้บ้านที่ลิเวอร์พูล จะเป็นบ้านของแกตลอดไปนะสามารถเข้ามาแล้วมีแต่คนต้อนรับแบบโอ้โหตำนานโคตรๆแน่นอนนะครับ ปิตาลูก้าครับอย่างที่เราทราบกันไปยืมตัวกับแมคเคอร์ฟิลด์นะครับ สโมสรในลีกล่างๆเลยนะฮะนอกลีกแต่ก็เมื่อวานนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยแมคเคอร์ฟิลด์อุ่นเครื่องชนะเวสต์บอมด้วยนะ 2-0 แล้วคนที่ได้ Man of the Match ครับเขา ทาง Twitter ของแมคเคอร์ฟิลด์เขาบอกว่าเป็นมาเซโลปิตาลูก้านี่แหละนะครับ ไอ้หนูดาวรุ่งของเราที่ไปยืมตัวนะ นี่ก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ มาอย่างโชกโชนแล้วกันนะครับอนาคตอาจจะมีขึ้นมาเป็น backup ของเราได้นะฮะ ส่วนเบนเดวิสสำหรับคนที่ถามเรื่องอนาคตเข้ามาก็ พูดไปหลายทีแล้วเหมือนกันว่าเบนเดวิสยังไงลิเวอร์พูลก็น่าจะขายครับซื้อมา 500,000 ยังไม่ได้จ่าย option เพิ่มเติมก็คือเสียไปแค่ 500,000 ถ้าขายได้สักล้าน2ล้านก็กำไรแล้วครับ ซึ่ง Daily Mail บอกว่าตอนนี้มีอยู่2สโมสรที่เริ่มพูดคุยนะกับลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวเบนเดวิสหนึ่งในนั้นเนี่ยคือแบล็กเบิร์นโรเวอร์สที่พยายามอยู่ แบล็กเบิร์นโรเวอร์สนใจอย่างจริงจังอีกทีมหนึ่งนะครับ ส่วนลาฮีมเซอร์ลิงนะครับนะอดีตแข้งลิเวอร์พูลครับแล้วก็ ล่าสุดเปิดตัวครับเป็นนักเตะเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เดินทางไปร่วม pre-season กับเชลซีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะก็อันนี้อัปเดตตลาดคู่แข่งหน่อยนะเปิดตัวแล้วครับค่าตัวประมาณ50ล้านแล้วก็ซ้อมเลยทันทีครับไม่รีรอ ก็ มีรายงานด้วยนะผมไปนั่งอ่านรายงานมาเขาบอกว่าจริงๆตัวของเซอร์ลิงอ่ะ เปิดโอกาสเขาใช้ว่า open อ่ะเปิดโอกาส ในการกลับลิเวอร์พูล คือถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอกับให้อ่ะ ตัวเขาอาจจะพิจารณาย้ายกลับลิเวอร์พูลเลยเพราะว่าเขาอยากกลับแต่ ลิเวอร์พูลเราไม่ได้สนใจเลยเนี่ยสิครับ ไม่ได้เคยติดต่อไปไม่ได้อยากได้เลยอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นลิเวอร์พูลไม่ได้อยากได้ราฮิม สเตอร์ลิงนะ ส่วนคาริดูคูริบารีนะฮะอันนี้ก็บรรลุข้อตกลงในส่วนของค่าตัวแล้วนะครับระหว่างเชลซีกับนาโปลีครับที่ค่าตัว34ล้านปอนด์หลายคนถามว่าทำไมราคาถูกจังเมื่อก่อนเกือบ100ล้านก็อายุ31แล้วแล้วก็สัญญาน่าจะเหลือเพียงแค่ไม่เกินปี2ปีเท่านั้นสัญญาจะหมดแล้วด้วย เป็นทางเลือกที่นาโปลีจะไม่ขายก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียฟรีนะครับก็จบที่34ล้านปอนด์อายุ31ปีย้ำอีกทีหนึ่งคูลิบารี มาถึงลอนดอนแล้วครับเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีวันนี้แล้วก็เดี๋ยวคงมีการเปิดตัว ใน อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคงบินตามไปที่สหรัฐมาร่วมทีม pre-season กับเชลซีที่สหรัฐนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังมีคนที่ใกล้ปิดดีลอย่างเช่นอาธานาเก้อีก ก็เร็วๆนี้ก็น่าจะปิดได้เหมือนกันคือเขาต้องซื้อกองหลังมาเพิ่มฮะทางฝั่งเชลซีเขาเสียกองหลังไปเยอะ ซื้อมาทดแทนตำแหน่งส่วน ราฟินญาเนี่ย ใกล้จริงๆครับคือตอนแรก มีข่าวว่าจะไปเชลซีตกลงคือค่าตัวตกลงได้แล้วจริงๆนะแต่ตัวนักเตะอยากไปบาร์ซ่ามากกว่าไงเลยทำให้ นักเตะก็พยายามไปคุยกับบาร์ซ่าให้บาร์ซ่าพยายามยื่นข้อเสนอเข้ามาสุดท้ายบาร์ซ่าก็ยอมยื่น จนลีดยอมรับข้อเสนอแล้วนะครับ ก็น่าจะไปบาร์ซ่าเกือบแบบ90เกิน 90% แล้วครับถ้าทรงนี้นะฮะส่วนเชลซีกับอาร์เซนอลวืดครับโอ้โหเป็นซัมเมอร์ที่ตลาดซื้อขายเนี่ยมีพลิกอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปวันนี้มีเนื้อหาประมาณนี้ขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าคนละ1ไลค์1แชร์นะครับกด sub ให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ